5ตัวอยู่
เราตามมาดูนะคะ ได้เวลาซอนแมงตับเต่านะคะ เราแวกนี้แห้งแล้งนะคะ ก็น้ำแห้งมากแล้วนะคะ แมงดาจะไม่ค่อยอยู่แล้วค่ะ ได้นะคะ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ
ทางมันไม่ได้เลย
<laughs>
อายกล้อง
ไอกล้องนะคะ เวลาเราจะลงรูปลงนิทีไรนะคะ จะโชว์ซะหน่อยจะไม่ค่อยมี ลากยาวๆมา
ปลาช่อนด้วยอ่ะ
นี่เลย
นี่
นี่นะคะ สวยงามอยู่ค่ะอ๋อปลาช่อนอ่ะตัวขนาดนี้เอาอยู่
ปลาช่อน
ใส่ไปในนั้นก็ได้มั้งจะรอดไหมวะ
เต็มแล้ว ต้องหาขวดใหม่
นี่นะใส่ไปในคุกนี้ไม่ได้ปะ
ไม่ร้อน
ไม่รอดปะ เดี๋ยวพี่ไอไปเอาขวดให้หน่อยในถังเอาถังแม่มาก็ได้ไป ได้ปลาช่อนแม่จะเอาไปปล่อยที่บ่อปลาช่อน
5-6 ตัวอยู่
ลูกๆเต็มเลย มันไหมครับทางโน้น
ได้
ถ้าเราเจอปลาช่อนไซส์นี้นะคะ เราก็จะไปปล่อยที่อ่างโอ่งบ้านสวนสิริกันนะคะ เลี้ยงไว้ ให้มันโตแล้วก็ไว้กินเป็นกับข้าวนะคะ
5-6 ตัวอยู่
อ่ะพี่ไอ้มาแล้วเนาะ
ตัวใหญ่ๆ
มันมีขวดน้ำที่ไม่นี่ไหม เอาขวดน้ำนะ
เปิดไฟจะกิน
โน่นนะคะพี่อาร์มอยู่ทางโน้นนะคะ เอาลงเลยพี่ไอ้ ใส่น้ำมาทางโน้น
น้ำมันดี
ไม่เป็นไร เราดูเขยอุบลกันนะคะ อ๋อพี่ไอ้จีบสาวอุบลนะคะ ว่าที่เขยอุบล ดูสิว่าไม้แรกของพี่ไอ้จะหมานไหมนะคะ แล้วก็ล้างด้วยลูก จุ่ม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 ล้าง เห็นไหมด้านข้างน่ะจุ่มไปอีกนิดนึง ได้ไหม
ตัวเดียว
นี่ไปลากมาจากตรงนู้นมานี่ด้านข้าง นั่นแหละยำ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 แล้วก็มา ด้านข้างชิดข้างไว้ อ๋อ เหนื่อยกับการถอยหลังนะคะ ดูเขาแฝง ดูสิหากินหมานไหมเนาะเคยอุบล มาให้ไปชมดูหน่อย เยอะไหมครับ
ไม่
ไหนพอได้ไหม
เป็นลูก
ไม่เจอเลย ได้หนึ่งตัวสองตัว ค่ะ กำลังเขินกล้องอยู่ค่ะยังไม่เห็นเลย อ๋อต้องขยำขนาดนั้นนะอ่ะไปอีกได้สองตัวสามตัวอยู่ ค่ะอีก ค่ะ ได้อยู่พอได้นะคะ ทางนู้นก็เงียบเลยนะคะหมานอยู่คนเดียวทางนู้นนะคะ วันนี้ป๊าป๊าทำให้คนละกระป๋องนะคะ ที่ใส่นะคะดูซิของใครจะได้มากกว่ากันนะคะ เท่าที่รู้คือป๊าป๊าได้แล้วนะคะแมงดาหนึ่งตัวนะคะพี่อาร์มได้แล้วเหลือพี่ไอซ์นะคะ ได้ไหม หนูว่า ช่อนหรืออะไร
ลูกปลาดุกนู่นฝั่งนู้น
ช่อนใส่มา อ๋อ
โดนกดน้ำ
ทำไมมันมีขาน่ะ
ขาอ๋อ ถ้ามีขามันก็
อ๋อไม่ใช่นั่น อันนั้น
แง่อยู่ในมือ
นุ ได้อยู่นะคะ 3-4 ตัวนะคะ
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ไง ถ้าไม่เห็นก็คงไม่ซับหรอก
มันต้องเหยียบไปเรื่อยๆ
3-4 ตัว
บ้านแฟนพี่ไอ้มีแบบนี้ไหม
ฮะ
บ้านแฟนพี่ไอ้มีแบบนี้ไหม ไม่ถามเหรอ โอ้ จะปาไปเจ็ดอยู่ที่แม่น้ำโขงซะหน่อย มาด้านข้างนั่นแหละ ดูรอบนี้สิ
โอ้ปลิงตัวเท่าควายอ่ะ
โอ้โหทางนั้นเจอดีแล้วนะคะ ลิงเท่าควาย
เพราะมันคือปลิงควาย
ยังไม่ไปอีกนะ
ใจอ่ะ จองล้างจองผาไก่เลย
โอ้โหเจอปลิงแล้วนะคะ
กำลังมันเลยกำลังได้เยอะๆเลย เช็คก่อน
สองตัว
สู้ต่อไปทาคาชิ
ตัวก็ตรงเนี้ยสองตัวแล้วเนี่ย
มันได้อะ
เห็นแวบๆ
ต้องย่ำย่ำก่อนแม่เห็นปลาเขาย่ำย่ำแล้วเขาก็ลากยาวๆย่ำย่ำเยอะๆให้มันขึ้น ทางนู้นเสื้อฟ้านะคะไม่รู้จักใส่มงใส่หมวกกับเขาหรอก จะเอาเมียฝรั่งนะคะทางนู้นเลยตากแดดนะคะอาบแดดไว้ก่อน ทางนู้นเคยฝรั่ง พันกิมจู
เราช่องจอม
ฝ <laughs> รั่งช่างจอม <laughs> ทางนี้เคยอุบลนะคะ หัดไว้จะพาไปซอนอะไรนะ อะไรที่แม่น้ำโขงนะ แม่น้ำโขง เขามีชื่อเสียงเรื่องอะไรนะ
ไปหาเจี๊ยดอยู่แม่น้ำโขง
มันบุก
ไป3,000โบกนะ
มีแต่ตัวเมียเลยเป็นตัวเนี้ยตัวใหญ่ๆเลย
เป็นกำลังใจให้นะคะแต่ละคนนะคะ วันนี้เราออกมาก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็แวะ แย่ไข่มดแดงนะคะแล้วก็ มาสอนแมงตับเต่านะคะ เลิกงามยามดีนะคะ พี่อาร์มได้แล้วแมงตับเต่าหนึ่งตัวนะคะป๊าป๊าได้แล้วหนึ่งตัวนะคะโอ้ยไม่ใช่นะคะแมงดานะคะหนึ่งตัวนะคะ ป๊าป๊าก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะพี่อาร์มก็ได้แล้วหนึ่งตัว
มาอีกแล้ว
ฮะ
ควาย
ปิงควายนะคะเจอปิงควายอีกแล้วนะคะ
โอเคไว้ข้างบนเลย
พี่ไอ เจอแต่แมงตับเต่า ส่วนมากคนละแวกนี้ค่อนข้างกลัวปลิงนะคะ ขยะแขยงนะคะก็เลยไม่ค่อยลงกันนะคะส่วนมากก็มีแต่รอยเท้าของวัวของควายนะคะแถวนี้นะคะส่วนมากเขาจะจูงมาเลี้ยงกินหญ้าบริเวณนี้นะคะเห็นไหมคะ รอยเท้าวัวควายทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ตามแอ่งนะคะธรรมชาติบ้านเรานะคะ
เจอปิงเมื่อกี้ตัวแค่นี้
โอ้โห มาได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ